สวัสดีครับก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครตัวนี้อีกอีกตัวนี้นะผมเพราะว่ามันจะใช้ธาตุน้ำนะผมเดี๋ยวเราจะตัดไปถึงสนามอีกรอบนะผม มาถึงแล้วเราจะเล่นดูนะผมไป let's go
やればいいんでしょ。
เจอนี่นี่แน่โดนหนึ่งธนูไปหนึ่งทีเลย เอานี่
お会いに
โอ้โหเตะไปหนึ่งทีเลยโอ้โห เป็นตัวละครที่ใช้เป็นธาตุน้ำเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว รังแกเด็กผู้หญิงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันเจ็บจริงๆเนี่ยมาสวนกลับเลยคอยดู เอานี่ไปเลยนี่แน่โดนหนึ่งทีเลย
よいしょ。
เอาอะไรดูชุบ เอาเดี๋ยวสิอย่ามาแย่งซีนดิตรงนี้
楽しみましょう。
เอานี่นี่แน่ สุดยอดเลยวัตฟัต ท่าเต็มมันจะเหมือนท่าไม้ตายแห่งแท้จริงเลย <laughs> ไม่มีอะไรคุณผู้ชมถ้าเป็นเสียงขับลงของผมเองนะครับผม ไม่มีอะไรมากเลย มา และอืมตาเรามาอย่ามาแย่งซีคนเดียวดิอือนี่แน่ นี่แน่โดนไปหนึ่งที
楽しみましょう。
เอานี่เอาไปอีกรอบนึงแล้วเจอนี่ แล้วก็เตะเลยอืออ่าเต็มแล้วทำให้ตาย อาหรับเจ้ากรอบปีศาจอุ้ยอุ้ยดีดีใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 มันเจ็บจริงๆตัวนี้ ไม่ไหวแล้ว ลุย เอานี่ เจอนี่หน่อยนี่ และเจอนี่ไปหน่อย อือสุดติ่งเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยมันเจ็บ อีตายไอตัวนี้เรียกอีตายจริงๆเลย มาลุยเลย
楽しみましょう。
เอานี่มาเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลยและท่าอะไรอีกอ่ะ
見切れる。
โอ้โหเตะชุดเลย เตะฟันดาบเลย ไม่เกรงใจจริงๆในตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เป็นท่าดาบเลย What the fuck คราวนี้เจอเหมือนเดิมอีกแล้วนะเนี่ย อ่าเจอกล่องสิงโตนี่ นั้นไม่เกรงใจขออีกรอบกันแล้วกัน มาลุย มาดูท่าไม่ตายก่อนเพราะว่ามันจะใช้กระแสน้ำไหมเนี่ย นี่แน่
邪魔者には
ฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันว่าจะเคยที่ใช้พลังนี้ให้ได้ ฮ่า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  โอ้โห แค่กระแสน้ำนั่น ฉันว่าได้เวลาก็ต้มต้มโดนอย่างนี้หน่อย
消えなさい。
แมทธิวเคอร์เทไล
メルトアウト。
โอ้โหโดนหนึ่งทีเลย อือหือกระแสน้ำนี่โดนเป็นเหมือนคาราโดเลยนะ What the fuck อ่ะยังไม่จบปราบอีกตัวหนึ่งเจอนี่ อือหือ โดนหนึ่งทีเลยนี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเจ็บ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 อะไรเราอ๋อติดหนอบมา ไม่ต้องเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวเดี๋ยวเจ็บ เจอนี่ ไม่เกรงใจเอานี่เอานี่ไปกินหน่อยเพื่อน
これはどう？
ยังไม่จบนี่เนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังใน มันเจ็บมากนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันเจ็บไหมเนี่ย ฮึ
やればいいんです。
มา ลุยเลยจะลองรอบสองก็ได้กัน
楽しみましょう。
เอานี่ไปเลยนี่แน่ แล้วเจอนี่ เตะไปหนึ่งทีเลยหมันไส้ ไอ้กล่องกล่องตัวนี้
歯ごたえがないにも程があってよ。
น่าจะเหนื่อยประมาณนี้เลย อืมโคตรหมั่นไส้จริงๆในตัวไอ้กล่องปีศาจตัวนี้ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไป